พันมือก่อนชกนะครับมวยไทยเจ็ดสีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่เจ็ดธันวาคมวันนี้เมธา อยู่ที่ช่องเจ็ดสีนะครับยังไม่ได้กลับบ้านเหมือนเดิมตอนนี้ยังไม่เปิดให้แฟนมวยเข้าชมนะครับตอนนี้ยังไม่เปิดให้แฟนมวยเข้าชมเมธาเข้ามาก่อนนะครับอยู่ที่ช่องเจ็ดสียาวๆนะครับวันนี้เมธาอยู่ที่ช่องเจ็ดสียาวๆแต่ด้านของมวยรักมวยชอบครับในด้านของวันนี้นะครับมวยรักมวยชอบมวยไทยเจ็ดสีวันนี้นะครับคู่หนึ่งนะครับผมชอบทาง ฉัตรชัยน้อยนะนักมวยกำลังพันมืออยู่นะครับยังไม่เปิดให้แฟนมวยเข้าชมคู่หนึ่งผมชอบทางฉัตรชัยน้อยนะครับ คู่ที่สองครับไปด้านของวันนี้นะครับคู่ขี้สูสีครับผมชอบมวยรองชามะนาวนะครับคู่ที่สามครับผมชอบมวยรองดาวิดซี่คู่ที่สี่ผมชอบทางเก้าล้านครับไปด้านของวันนี้นะ ไปด้านของมวยรักมวยชอบนะครับอ่ะ วันนี้แจ้งให้ทราบแล้วนะครับในด้านของมวยรักมวยชอบวันนี้นะครับนักมวยก็นอนนะครับ คู่หนึ่งครับชอบทางฉัตรชัยน้อยนะครับคู่หนึ่งมวยไทยเจ็ดสีวันนี้ชอบฉัตรชัยน้อยคู่ที่สองนะครับชอบทาง ชามะนาวนะครับคู่ที่สามนะครับผมชอบมวยรองดาวิซี่คู่ที่สี่นะครับชอบทางเก้าล้านนะครับวันนี้มวยรักมวยชอบสี่ตัวนะครับ มวยมวยหน้าต่อนี่มีสองตัวนะฉัตรชัยน้อยนะครับกับทางเก้าล้านส่วนมวยหน้ารองหน้ารองที่ทาง ดาวิซี่กับชามะนาวนะอ่ะ ยังไม่เปิดให้แฟนมวยเข้าชมนะครับเมธาก็มาที่ช่องเจ็ดสีครับภาคฟุตบอลเสร็จนะครับตั้งแต่เวลาเกือบตีห้านะครับแล้วมาช่องเจ็ดสีตอนนี้ก็อยู่ยาวนะครับยังไม่ได้กลับบ้านเลยนะ แต่ไปด้านของวันอาทิตย์ที่เจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ นักมวยก็กำลังพันมืออยู่ยังไม่เปิดให้แฟนมวยเข้าชมนะ ยังไม่เปิดให้แฟนมวยเข้าชมนะครับ วันนี้ข้อมูลพิเศษข้อมูลสำคัญสำคัญนะครับรอฟังข้อมูลดีๆในสายมวยใกล้ปีใหม่กินที่ข้อมูลมวยใกล้ปีใหม่กินที่ข้อมูลมวยใกล้ปีใหม่กินที่ข้อมูลท่านสมาชิกนะฟังเมธาดีๆครับวันนี้นะครับ ขอบคุณท่านสมาชิกใหม่นะครับอาทิตย์นี้สมัครเข้ามานะครับหนึ่งโหลนะครับสิบสองเครื่องเต็มหมดแล้วนะครับแล้วก็เครื่องสำรอง วี ไอ พี นะครับวันนี้อีกสองเครื่องก็เต็มเลยนะครับขอบคุณเป็นอย่างยิ่งอาทิตย์นี้สิบสี่เครื่องขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ อ่ะประมาณนี้นะ ยังไม่เปิดให้แฟนมวยเข้าชมนะครับยังไม่เปิดให้แฟนมวยเข้าชม เมธาก็อยู่ข้างในช่องเจ็ดสีนะครับวันนี้ มวยรักมวยชอบแจ้งแล้วนะครับคู่หนึ่งนะครับชอบฉัตรชัยน้อยคู่สอง ลองซื้อขายที่ชาชามะนาวคู่สามหน้าลองที่ทางดาวิซี่คู่ที่สี่หน้าต่อที่ทางเก้าล้านนะครับ